สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อ่า วันนี้ก็มาทำความรู้จักกันเนาะ อ่า มารู้จักกับบุ๋มนะคะ บุ๋มสกลนครเนาะ อ่า บุ๋มเป็นสาวภูไทยนะคะ เป็นคนอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร ปัจจุบันก็ทำงานประจำอยู่นะคะ ก็ทำงานประจำ อยากจะมีรายได้ทางออนไลน์ก็เลย อ่า หาอะไรทำนะคะ ทุกคนสามารถทำออนไลน์ได้นะคะ ไม่ว่าจะอาชีพอะไรนะคะ คุณจะทำงาน ที่ไหนก็ได้นะคะ โดยไม่จำกัดเวลาตามความสามารถของคุณตามเวลาของคุณตามที่คุณสะดวกนะคะ ก็โดยใช้มือถือนะคะ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ อยากมีงานออนไลน์ทำนะคะ ก็เสาะหาหา งานออนไลน์ทำนะคะ โดยวันหนึ่งเนาะ ก่อนหน้านี้ก็คือผมก็เริ่มต้นจากศูนย์นะคะ ไม่มีประสบการณ์ด้านออนไลน์เลย แต่อยากที่จะทำงานออนไลน์เนาะ ผมก็อยากทำออนไลน์ ผมก็เลยไปหา งานไปพิมพ์หางานทาง Google ทาง Facebook นะคะ ไปค้นหางานที่งานออนไลน์ทำ ก็วันหนึ่งได้เจอครูหนึ่งทาง Facebook เนาะ ก็คือก่อนหน้านี้ก็ รู้จักครูหนึ่งทาง Facebook ซึ่งอ่า ก็ไม่มีประสบการณ์ก็ได้ครูหนึ่งนะคะ คอยสอนคอยแนะนำวิธีการต่างๆในการสร้างรายได้ นะคะ ในการทำออนไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือวิธีการเนาะ ผมก็ได้เรียนรู้มาจากครูหนึ่ง ก็ต้องขอขอบคุณครูหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ผมได้มีวันนี้ที่มีอ่าได้โอกาสนะคะ มีความรู้สร้างแล้วก็พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆเนาะ แล้วก็หลังจากนี้ก็คือหลังจากที่เจอครูหนึ่งเสร็จก็ได้มาเจอกับพี่เจี๊ยบเนาะ ผ่านออนไลน์เหมือนกันเนาะ ซึ่งผมคิดว่าออนไลน์นะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราก็สามารถรู้จักกันได้หรือสื่อสารกันได้นะคะ ซึ่งไม่ ไม่คิดเลยว่าจะได้เจอในได้รู้จักกับทุกๆท่าน ที่เข้ามาร่วม ร่วมงานกันในวันนี้เนาะ ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยเนาะ ก็บุ๋มก็ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณครูหนึ่ง ขอบคุณพี่เจี๊ยบในวันนั้นนะคะ ที่ทำให้เราได้รู้จักกัน แล้วก็ได้เปิดโอกาสให้บุ๋มได้มาสร้าง ผลงานเนาะ ซึ่งที่นี่บุ๋มก็ เป็น ช่วยทำในเรื่องของภาพนะคะ ทำในเรื่องของภาพ ภาพโพสต์ต่างๆเนาะ บุ๋มจะ ช่วยทุกท่านนะคะ ได้มี ภาพนำไปใช้นะคะ เกี่ยวกับ สินค้า เกี่ยวกับแบรนด์ของเราเนาะ